ค่าแรง
สวัสดีครับ
ก็จะเหลือหรืออะไร
วันนี้ผมก็ได้เจอช่างเอนะช่างอาชีพซ่อมเหมือนกันเนาะ ช่างเอขออนุญาตสอบถามนิดนึงวันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังเนาะ สำหรับในปัจจุบันเนี่ย ผลกระทบในการซ่อมรถของเราเป็นยังไงบ้างในช่าง มาอาชีพเดียวกันเนาะ
ธรรมชาติ รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ปล่อยผ่านครับ
เราก็ปล่อยผ่านเนาะ
ง่ายๆ ถ้าไม่ไหวก็ปล่อยเลยเราจะไปรับทำไม
ใช่บางที คุณลูกค้าบอกว่าไปทำที่นู่นมาราคานี้
ใช่
แล้วก็ให้มาให้เราทำก็ จะให้ทำแบบราคาเดียวกันอ่ะ
มันไม่ได้หรอกเรามีภาระค่าเช่าค่าใช้จ่ายมันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
บางคนเขามีพื้นที่ของตัวเอง
ถูกต้องครับ
เขาไม่ต้องมีค่าเช่าเขาก็อยู่ได้
ใช่ใช่ เอาอยู่ได้
แต่สำหรับเราอ่ะมันเยอะ
ทั้งค่าเช่าค่าเล็กค่าลูกเลี้ยงสือ
อ่า ค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟหมดทุกอย่าง มันทำอะไรไม่ได้หรอก
อ่า เนี่ยแหละเราอาชีพช่างเหมือนกันเราก็มีอะไรก็ปรึกษากันราคาเรา
เออ
ทำเท่าไหร่เราก็เอาแบบใกล้เคียงกัน เราจะไม่ว่าไปตัดราคาอะไรกันมากมายเนาะนี่แหละ
ก็ ใช่ เอาแบบพออยู่พอกินน่ะ
พอช่างเราจะถึงกันแต่บางที่บางร้านเขาก็จะยึดติดของเขาอย่างเดียวเขาก็จะไม่คุยกับใครเขาจะ
ได้ อันนั้นเราก็ต้องปล่อยเขา
ปล่อยเขาเนาะ
อ่า
เราก็ใช้
เราประมาณนี้ประมาณนี้
ทำมาหากินของเราต่อไป
อ่าใช่เราได้ประมาณนี้แหละ
ยิ่งทุกเศรษฐกิจนะปี2569นี้ด้วยเนาะ
ใช่
โอ้โหแล้วว่า
ว่าใครจะโพสต์ดีไม่ดีโพสต์ด่าไม่ด่าผมก็ไม่รู้นะแต่เราเป็นอย่างนี้ของเราอ่ะเออ
ใช่ใช่ เราก็
เออ
ทำในสิ่งที่ เราพอทำได้แล้วก็ราคาที่เรารับได้
ทุกวันนี้มีหมดอ่ะคนรักก็มีคนไอ้คนที่เกลียดเราก็มีใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหม
เหมือนกันเลย
เออ
<laughs> เหมือนผมแหละ
พอดีก็ว่าดีพอว่าไม่ดีปุ๊บเอาไปพูดคนนั้นคนนี้เยอะแยะ
เยอะครับ
เออผมเลยไม่อะไรดีกว่าอยู่เฉยๆปล่อยมันเถอะ
ใช่เราก็ปล่อยไปเราก็ทำตามที่ลูกค้าไว้ใจเราแล้วก็
เท่าที่เราเอาได้
เชื่อมั่นในฝีมือเราก็มาหาเรา
ได้ ถ้าเขาไม่มั่นใจเขาไปที่อื่นได้ก็ไปเราไม่ได้ว่ากัน
แต่ก็เรื่องจริงนะลูกค้าบางคนบางท่านนะที่เขาแบบเป็นลูกค้าเราก็เหมือนกันแต่เขาค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงเขาซื้ออะไรมาหนึ่งชิ้น
ได้ เออ
เขาก็จะ เลาะหาทุกร้านเลย
ผมก็บอกแล้วค่าแรงผมคิดเป็นจุดเลย
ตามมาตรฐานเรานะ
คิดเป็นจุดตามความง่ายยาก
จุดละ
ของงาน
ถึงว่าคุณจะซื้อมาในราคากี่บาทผมไม่รู้ครับ
ใช่
เราก็คิดเป็นจุดละเนาะ
ทุกอย่างต้องมีค่าแรงใช่ไหม
ใช่
ทุกอย่างต้องมีค่าแรง
เราจะได้อยู่รอด
ใช่
นะ
เราก็ต้องใช้ชีวิตของเราไป
เพราะว่าปัจจุบันนี้เขาถึงบอกไง อะไรในโลกโซเชียลค่อนข้างที่จะถูกก็จริงแต่คุณภาพ
จะใช้ได้ไหม
ผมว่าสู้ตามร้านอะไหล่ทั่วไปไม่ได้นะ
ผมว่าร้านอะไรจะ work กว่าครับ
เนาะ
เพราะว่าถูกแล้วดีอะมันไม่มีหรอก
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อย่างโซ่เตอร์ในโลกโซเชียลชุด100กว่าบาทก็มี
อ่า
180 190ที่ผมเข้าไปเจอนะแต่ข้อเสียคือโซ่จะไม่ค่อยดีแล้วสเตอร์ก็จะไม่ค่อยกลม
ก็มาโดด
มันโดดเวลาใส่ไว้โซ่มันก็โดดยึกยึกยึกมันก็จะทำมีโอกาสให้ขาดได้ง่ายขึ้นนะครับ
ไม่ต้องอะไรหรอกขนาดแท้ ทางร้านเขายังไม่รับประกันให้เราเลยทางศูนย์เขายังไม่รับประกัน
อ่า อ่า
แล้วลูกค้าจะให้เรามารับประกันให้เขามันเป็นไปไม่ได้นะ
ใช่นอกจากว่ามันขาดหรือว่ามันมีปัญหาอะไรที่แบบมันสุดวิสัยจริงๆเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
เราก็ เอามาดูกันก่อนก็แล้วกัน นี่แหละผมก็เจออาชีพช่างเหมือนกัน
ก็ให้เขา
เนาะ
ไว้ให้คิดดูอะนะว่าเขาควรจะทำยังไง
ใช่
เพราะรถของเขานะเป็นทรัพย์สินของเขาเขาจะเอาอะไรใส่
เนี่ยครับผม ครับ ใช่เงินของเขา เงินของเขาด้วยเขาจะใส่ของดีหรือของไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เขาเนาะ
ใช่ อ่า ของดีก็มันก็จะมีราคานิดนึงราคาก็จะสูงนิดนึง
ใช่มัน อาจจะสูงขึ้นนะครับถ้าของเกรดอย่างเกรดเอเงี้ย
อ่า แต่ความทนก็จะเยอะไงใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
เนี่ยเรา
เราก็ต้องดู
เป็นช่างเหมือนกันเราต้องคุยกันแล้วก็
ลองดู
นำมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ในการที่เราได้เจอกับ
ลองสอบถาม
คุณลูกค้า
หลายๆคนดูในซอยเรามีเยอะช่างอ่ะ
ใช่
อืม
โอ้มีน่าจะหลายสิบล้านเนาะ
ลองไปดูหน่อยร้านพี่ยงพี่ยันก็มีลองไปถามดู
ยังไงก็ขั้นต่ำก็มี20 กว่าล้านขึ้นนะผมว่า <laughs> เนี่ย
ผมว่าในซอยเราน่าจะมี
ทั้งเส้นเนี่ยครับดูเลย ผมตีดูว่า เนี่ย
แค่นี้ไปสามแยกนี่ก็สามล้านละ
ใช่ เราก็ต้องแบบ
แล้วไปชนหัวมุมนี่อีกกี่ล้านอ่ะ3 ล้านอ่ะ
<laughs> เยอะ เยอะจริงๆครับผมเชื่อได้เลยว่า
เออ
ช่างหลายๆคนที่เป็นเพื่อนผมอะตอนเนี้ยเขาก็ ปิดร้านกันไป เยอะแล้วเพราะว่า
ก็เยอะอยู่นะ
ผลกระทบจากที่ว่าคุณลูกค้าก็ซ่อมกันเองด้วยเขาก็ดูจากใน
อืม ใช่
YouTube อะนะ แล้วก็
เขามีอาจารย์สอนด้วย
มีอาจารย์สอนก็คืออาจารย์ที่แบบ เขาเกรดเขาเรียกว่าเกรดเอเนาะ
ถ้าไม่ได้จริงๆ ถึงค่อยมา
มา หาเรา
ถ้าไม่ได้จริงก็ยันมา
<laughs> เราก็ รับทำแต่ เราก็ต้อง คิดในราคาที่สมเหตุสมผลที่เราจะพอได้กำไร
ไม่มันก็ต้อง ก็ถ้าเอามาแล้วก็คือมันเป็นขั้นตอน ของเราละที่
ของช่างแล้วเนาะ
เราทำใช่ มันเป็นดุลพินิจของเราละ
ที่
ว่าเราควรจะให้เขาใส่อะไรเดิมไหมหรือว่าเราควรจะเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อะไรที่เขาซื้อมาใช้ได้หรือไม่ได้
ถูกต้องครับ
เราก็ต้องดูอีกที
เราก็ต้องดูอีกทีนึง
อ่า
บางทีก็ซื้อมาแล้วมันก็อาจจะใส่ไม่ได้แ
บางรุ่นอาจจะไม่ตรงสเปคอย่างเงี้ย
ต่ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าซื้อตามร้านอะไรทั่วไปอะอะไรมีปัญหาปุ๊บมันจะคืนง่าย
ใช่
เราสามารถเอาไปเคลมแล้วก็ได้มาไวแต่ถ้า
สามารถจะเคลมได้ อ่า ใช่
สั่งในโลกโซเชียลอ่ะบางครั้งก็คือ
ก็คือจบเลยไง
อาจจะคืนได้หรืออาจจะคืนไม่ได้ก็ประมาณนี้แหละครับ
ไม่ได้หรอก
โดยมาก180
เออ จริง
<laughs> อาจจะเคลมได้อาจจะช้าหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้เนาะ
ๆอาจจะไม่ได้
หรือถ้าบางใครบางคนถ้าสั่งโลกโซเชียลผมเน้นย้ำไว้นะ ถ้าคุณไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนแกะกล่อง
งั้นคือจบละ
แล้วสินค้าตรงชิ้นนั้นมันไม่ตรงปกอ่ะคุณไม่สามารถที่จะ แย้งหรือว่าไม่สามารถที่จะทักไปติดต่ออะไรได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ อันนั้นคือจบแล้ว
คุณไม่มีวิดีโอที่ยืนยันได้เนาะ
คือเราต้องรับผิดชอบเต็มๆแล้ว
แล้วคุณคิดว่าตามนั้นคุณ
อ่า คือเรารับสภาพแล้วนี่ใช่ไหม
เราพลาดไปเองแล้วเพราะเราไม่ถ่ายวีดีโอไว้ก่อน
อ่า จบ
เนี่ยวันนี้ก็ผมก็เจอช่างเอเนาะ
เออ
ช่างเอเจริญยนต์ที่อยู่ เรื่องของผมว่าประชานิเวศ3เนาะประชานิเวศ3นี่แหละแต่เราก็มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสำหรับอาชีพช่างด้วยกัน เนี่ยฮะก็คือ
เดี๋ยวนี้รถลาก็เยอะนะก็เลือกกันเอา
ก็เป็นกำลังใจให้กับ
ดู เอา
ฝากช่างเอเป็นกำลังใจให้กับช่างให้หลายคนหน่อยที่เจอสภาวะที่แบบไปไม่ค่อยไหวแล้วอ่ะตอนเนี้ย
อาชีพเดียวกัน
ใช่
คอยแลๆกันไปนะ
เนาะให้กำลังใจกัน
ประคองกันไปเอออันไหนไหวก็ว่ากันไปอันไหนมันไม่ไหวก็แล้วไป
นะไม่ไหวก็ยอมที่จะทิ้งทวนเนาะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็เพื่อที
ถ้าไม่ไหวก็ต้องเบรก่
ไปหาอาชีพอื่นทำอะเนาะ
อ่าได้
ถ้าใครไหวก็พอดันไปต่อก็ไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันนะ
ถ้ายังมีคุณมีอะไรอยู่ก็ประคองไปก่อนนะ
เผื่อปีหน้าเนาะปี70มันอาจจะดีขึ้นกว่านี้เนาะ
รอให้เขาเลือกสสเสร็จก่อนไหม
เลือกตั้งเนาะ
<laughs>
<laughs> อาจจะดีขึ้นกว่านี้เนาะ
โอเคโอเค
ครับสำหรับในวันนี้ครอบครัวสายทัวร์ก็ขอบพระคุณช่างเอนะ
ครับ
ที่อยู่ทางไปให้เวส3จังหวัดนนทบุรีเนาะได้มาพูดคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็รวมไปถึงให้กำลังใจกันสำหรับ ช่างหลายๆคนที่กำลังที่ตอนนี้ ใกล้จะ ยอมเขาเรียกว่า ยอมสารภาพแล้ว <laughs> ที่ว่าใกล้จะปิดเลิกกิจการแล้วก็ถ้าเลิกขอเน้นย้ำว่าอย่าเพิ่งขายเครื่องมือนะครับ เครื่องมือเก็บไว้ก่อนเผื่อปีหน้ามันอาจจะดีขึ้นกว่านี้นะเศรษฐกิจเนาะเราอย่าเพิ่งเพราะว่าเครื่องมือแต่ละตัวของเราหรือแต่ละชิ้นที่เราได้ซื้อไว้อะ
ใช่ใช่
มันไม่ธรรมดานะ
อ่า
4-5 หมื่นเหมือนกันนะจะบอกให้
บางตัวเป็น10 ปีอ่ะมันก็มีราคาไปแล้วในเวลาเนี้ยแพงนะ
ใช่ ใช่ เราซื้อ 4-5 หมื่นมาสมมตินะ แต่ถ้าขายรีบร้อนขายจะได้ประมาณแค่ประมาณหมื่นกว่าบาท 20,000ไม่ได้แล้วครับ
ขายแล้วซื้อไม่ได้แล้ว เออ
พุ่งตรงนะ แล้วเราจะเสียดายทีหลังนะครับอาชีพช่างไม่มีคำว่าอดตายจริงๆนะครับขอบคุณช่างเอนะครับวันนี้ขอบคุณครับจ้า
อ่า ครับ